สวัสดีค่ะทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากในวันนี้นะคะครูก็จะมาอัดคลิปต่อนะคะสำหรับคลิปคนที่คบคิดอย่างไรกับเรานะคะครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นไพ่หนึ่งไม้ใช่ไหมคะวันนี้หาไพ่ชุด Old English เจอแล้วนะคะก็กลับมาสู่ไพ่ชุด Old English นะคะเอกสารที่ประกอบในการบรรยายนะคะก็จะเป็นไพ่ชุด Old English นะคะสำนักพิมพ์ ยู เอส Game นะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้อ่านง่ายนะคะเป็นเพราะว่าเขาจะเป็นไพ่คิ้วๆหวานๆความหมายก็วาดรูปกันมาตรงๆเลยนะคะก็ไม่ยากแก่การจดจำเอาทีนี้เรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับความหมายไพ่นะคะถามว่าคนที่คบคิดยังไงกับเราก็ต้องบอกว่าถ้าในคนที่ คบกันแล้ว เป็นแฟนกันแล้วแต่ยังไม่ได้แต่งงานกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าอารมณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะของการชั่งใจต้องอย่าลืมว่าไพ่หมายเลขสองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสองไม้หรือว่าสองดาบเนี่ยจะให้ความหมายในลักษณะตรงที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าโยกไปโยกมาเอ่อเหมือนกับกำลังตัดสินใจอะไรบางเรื่องกำลังคิดว่าจะเอายังไงดีอะไรประมาณนั้นดังนั้นในกรณีนี้นะคะเขาก็จะคิดในลักษณะตรงที่ว่าการที่คบที่ผ่านมาไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เขากำลังคิดว่าเอ๊ะเราควรจะคบกับคนคนนี้หรือเช่นคบกับน้องคนใดคนหนึ่งใช่ไหมคะก็จะเป็นอารมณ์ความคิดว่าสมควรที่จะสานความสัมพันธ์ไปให้ลึกซึ้งมากกว่านี้ดีไหมคือแบบหมายถึงอยู่ดีๆเขาก็มาชะงักตรงที่ว่าเอ๊ะถ้าคบต่อไปเดี๋ยวมันก็จะไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานเราไปถึงขั้นนั้นดีไหมนะคือเขาก็จะเป็นอารมณ์ตรงที่แบบลังเลเองด้วยว่า อืมเราคิดว่าเราจะใช้ชีวิตคู่กับคนคนนี้ได้ทั้งชีวิตหรือเปล่าอารมณ์เขาก็จะเป็นอารมณ์ลังเลแบบนี้นะคะคือดังนั้นถ้าเกิดใครเห็นว่าแบบคนที่เราคุยด้วยหรือคนที่เราเริ่มคบเป็นแฟนกันมาสักระยะหนึ่งแล้วดูว่าเขานิ่งๆหายหายไปหรือแบบเริ่มเก็บตัวเนี่ยก็ขอให้ทราบว่าเขาเป็นอารมณ์แบบนี้ คือแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แต่งงานแล้วแล้วได้ไพ่สองไม้แบบนี้จะแปลว่าอะไร อาจจะดูน่ากลัวนิดนึงแปลว่าเขาอยากเลิก ทุกคนบอกอ้าวคิดว่าสองไม้แปลว่าดีเออมันก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าสองไม้เนี่ยมันเป็นไพ่ในลักษณะตรงที่บางทีมันจะในการคบหากันหรือคนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยมันจะมีการปะทะอารมณ์กันอยู่เรื่อยๆคือดังนั้นถ้าเกิดมีการทะเลาะเบาะแว้งปะทะอารมณ์มันมาอยู่เรื่อยๆเนี่ยเอ่อจะทำให้คนที่เราคนที่เราเอ่อแต่งงานด้วยหรือเราเป็นแฟนกันมาสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มคิดว่า เออเลิกกันดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าเลิกไหมก็ยังไม่ใช่ว่าเขาจะเลิกนะคะคือเขาจะ เหมือนกลับไปคิดน่ะกลับไปคิดกลับไปทบทวนว่าเรามีข้อดีอะไรบ้างคือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้คิดว่าจะเลิกแล้วก็เลิกเลยคือเขาก็จะกลับไปนั่งทบทวนนะว่าที่ผ่านมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามีดีมีเสียอะไรบ้างสองไม้มันจะเป็นไพ่คิดแบบนี้นะคะคือดังนั้นถ้าเกิดว่าใครได้ไพ่ประเภทสองไม้เกิดขึ้นเหมือนกับเป็นแฟนกันมาแล้วแล้วเขาแบบห่างหายไปเปิดได้ไพ่สองไม้ก็อย่าเพิ่งตกใจเป็นเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ ถ้าเขาคิดว่าจะเลิกเขาก็ยังไม่ได้คิดว่าจะเลิกทันทีดังนั้นน่ะถ้าสมมุติว่าเราเปิดได้ไพ่สองไม้เราก็ยังทันนะในลักษณะตรงที่แบบจูนให้เกิดความเข้าใจพูดจาดีๆอะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็ยังสามารถกลับมาได้อีกไม่เลิกนะคะแต่ถ้าเกิด เหมือนกับว่าหลังจากตรงที่เกิดปัญหาขึ้นแล้วแล้วเราเหมือนกับเอามีความรู้สึกอยากจะเลิกเหรอเปิดไพ่พี่กระติ๊บบอกเลิกเออไปลุยเลยจะเลิกเพราะอะไรมีคนใหม่ใช่ไหมโน่นนี่นั่นอันนี้เราก็เลิกจริงแต่ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่าเขาจะเลิกแล้วเราก็ ประมาณว่าเขาเรียกว่าลอมชอมกันคุยกันดีๆทำตัวดีๆมันก็สานความสัมพันธ์ต่อไปได้อีกนะคะก็จะทำให้เขาคิดว่าเออที่ผ่านมามันก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันเออเป็นแฟนกันเป็นชีวิตคู่กันก็เป็นอย่างนี้อ่ะมันก็ไปต่อได้นะคะทีนี้ ถามบอกว่ามีคนใช้โอกาสนี้ในการเลิกมีไหมมี ลูกค้าครูคนนึงแบบเหมือนอยากเลิกกับแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะเออน้องผู้หญิงคนนี้เขาอยากเลิกกับแฟนอยู่แล้วแล้วทีนี้พอดีแบบเหมือนก็นิ่งๆแล้วเออมันเหมือนกับว่า เออพอผู้ชายเห็นว่านิ่งๆเหมือนเหินห่างเหมือนมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ไปแบบ เหมือนไปชวนทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยเออน้องผู้หญิงคนนี้เขากำลังคิดว่าจะเลิกอยู่แล้วเนี่ยก็เลยกลายเป็นเลิกไปเลยอะไรอย่างนั้นนะคะคือดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเวลาเราได้ไพ่สองไม้เนี่ยมันเป็นไพ่กลางอ่ะคือดังนั้นมันหมายถึงว่าในคนที่ไม่อยากเลิกก็ยังถือว่ากู้สถานการณ์กันทันนะคะแต่ถ้าเกิดคนที่อยากเลิก <laughs> ก็คือไปได้รวดริ้วเลยก็คือเลิกดังใจปรารถนาได้เลยนะคะอ่ะทีนี้มาหัวกลับ ถ้าหัวกลับถามว่าคิดยังไงอันนี้ไม่ต้องถามว่าคิดยังไงเลยเป็นเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เขาจะทำให้เราเสียใจโดยที่ไม่ได้คาดคิดนั่นก็คือหมายถึงว่าอะไรคือเขาไปคบกับคนอื่นแล้ว เขาไปคบคนอื่นเรียบร้อยแล้วแล้วเรามารู้ในภายหลังเราก็จะรู้สึกช็อกหรือว่าเสียใจดังนั้นในบางคนที่บางทีถามว่าเอ๊ะเขารู้สึกยังไงกับเราการที่เขานิ่งเงียบหายไปหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยถ้าเกิดได้ไพ่สองไม้นั่นก็คือหมายถึงว่าเขานอกใจเราเรียบร้อยแล้วนะคะคือเขาไม่ได้คิดอะไรล่ะคือเรียกง่ายว่าเขาไม่ได้คิดว่าจะใส่ใจเราเขาเลิกเรียบร้อยไปแล้วส่วนมากเวลาได้ไพ่สองไม้หัวกลับนั่นก็คือหมายถึงว่าเราสืบจนรู้นั่นเองว่าเขามีคนอื่นนะคะดังนั้นก็คือหมายถึงว่ามันก็เป็นขั้นตอนแหละว่าเราจะเคลียร์กันยังไงกับเขาก็แค่นั้นเองนะคะเอาละค่ะก็จบกันแล้วนะคะสำหรับไพ่สองไม้ทั้งหัวตั้งหัวกลับนะคะในคลิปคนที่คบคิดอย่างไรกับเรานะคะท้ายสุดนี้นะคะของคลิปทุกครั้งนะคะบางทีถ้าเกิดครู เหมือนกับว่าจะมาขอบคุณในท้ายคลิปเนี่ยเป็นเพราะว่าบางครั้งครูมีความรู้สึกว่า พอขึ้นต้นคลิปก็อยากจะให้ความรู้เหมือนกับว่าไม่อยากให้ทุกคนคอยก็เลยมาขอบคุณท้ายคลิปนะคะใน ในบางท่านเนี่ยในบางท่านที่เป็นลูกศิษย์อ่ะก็บอกว่าครูไม่ต้องไม่ต้องคิดมากหรอกสามารถพูดขอบคุณตรงต้นคลิปได้เลยก็เอาเป็นว่าในบางครั้งถ้าเกิดว่าครูไม่ได้รีบมากเกินไปครูก็จะขอขอบคุณในต้นคลิปนะคะดังนั้นตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนครูขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะทำให้มีกำลังใจนะคะส่วนแล้วก็คอมเมนต์ทุกท่านที่ให้กำลังใจมาก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันหยุดที่ดีของทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ